สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิสูจน์ แม่แตงโม เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักพอหรือไม่ พิสูจน์ แม่แตงโม กรมการปกครองเคลียร์ปมใช้เลขบัตรประชาชน พอหรือไม่ กรมการปกครองชี้คนไทยทุกคนต้องมีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แม้ใบเกิดระบุแค่ชื่อ แต่ไม่ระบุเลขบัตรประชาชน บิดาหรือมารดา ก็สามารถแจ้งเกิดได้ หากพิสูจน์ความจริง ใครคือพ่อแม่ ต้องใช้วิธีอื่นร่วมด้วย ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า แหล่งข่าวระดับสูง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยว่า จากกรณีที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ต้องข้อสงสัยว่า นางพนิดาศิรายุทธโยธิน อาจไม่ใช่แม่แท้ๆของแตงโมนิดา หรือภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ เนื่องจากพบว่าในเอกสารต่างๆ ไม่ปรากฏข้อมูล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของนางพนิดา รวมทั้งใบแจ้งเกิดที่ระบุชื่อ และเลขบัตรประชาชนของพ่อแตงโม นายโสพลพัชรวีรพงษ์เท่านั้น แต่ของแม่กลับมีแค่ชื่อเท่านั้น ประชาชนทั่วไปสามารถเช็ครายละเอียดทะเบียนราษฎรได้ที่เว็บไซต์ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนเริ่มต้นในประเทศตั้งแต่ปี สองห้าสองหก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่คนไทยจะไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ถ้าไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนแสดงว่าไม่ใช่คนไทย แหล่งข่าวระบุว่ากรณีเด็กเกิดในโรงพยาบาล บิดามารดาหรือเจ้าบ้าน แจ้งเกิดภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเกิด หากเกินระยะเวลาที่กำหนดก็สามารถแจ้งเกิดภายหลังได้ และหากใบแจ้งเกิดมีเพียงแค่ชื่อของบิดาหรือมารดา หรือมีแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของบิดาหรือมารดา คนใดคนหนึ่งก็สามารถแจ้งเกิดได้ ดังนั้นขั้นตอนในการแจ้งเกิดจึงเป็นรายละเอียดขั้นตอนที่ได้แจ้งเกิดไว้ ทั้งนี้ใบแจ้งเกิดสามารถมีเพียงหนึ่งฉบับ ไม่สามารถออกใบแจ้งเกิดเพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลได้ง่ายๆ หากมีการแก้ไขข้อมูลจริง เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎรต้องสอบถามข้อเท็จจริงโดยละเอียด ดังนั้นหากจะพิสูจน์ทราบความจริงว่านางพนิดาเป็นแม่ของแตงโมนิดาจริงหรือไม่นั้น ไม่เกี่ยวกับใบแจ้งเกิดเท่านั้น ต้องใช้วิธีอื่นๆพิสูจน์ร่วมด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากแนวหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ